สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Auto Chess เหมือนเดิม นะครับ
I've heard that there's a place where witchers are blind.
ตอนนี้ ซีซั่นที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ มาดูครับว่าวันนี้เราจะเล่นภาษาอะไรนะครับ ตัวแรกที่เราเลือกก็เป็นทาโมนะครับ ก็ง่ายๆครับ ตีแล้ว burn mana นะครับ หรือ burn เอส พี นะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะเล่นอะไร แต่ดูจากลักษณะอยากจะเล่น
Inventing again and again.
ประสานขนนกนะครับ
Oh!
ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าก็มี Shining Archer อีกหนึ่งตัวครับ
Knock. Draw. Loose.
ก็เมื่อ เอส พี เต็มก็จะเป็นการยิง stun ครับ ก็เลือกไอเทมเป็นดาบครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปชุดที่สองนะครับ ว่าจะได้ไอเทมอะไรนะครับ ก็ในส่วนของภาษานของขนนก เดี๋ยวเราแปะเป็นเกร็ดความรู้ไว้ใต้คลิปนะครับ
<laughs>
ก็ ใครสนใจก็ไปอ่านได้นะครับก็สรุปคร่าวๆไว้ให้นะครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
I've heard that there's a place where witchers are blind.
ก็มีทาโมครับแล้วก็มียูนิคอร์นแล้วก็สกายเบเกอร์นะครับ
Strength.
ก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องนะครับ น่าสนใจก็จะเป็นบวกการหลบหลีกนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เมื่อกี้เราสกายเบเกอร์มาเป็นตัวแท้งนะครับ เพราะยูนิคอร์นมันไม่ใช่ตัวแท้งนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็น Warpwood นะครับ
Success equals labor plus correct way
ไปครับ ชนะไปครับเมื่อกี้ Shining มาอีกหนึ่ง
plus Z.
ตัวครับ
All I need is my bow, an arrow, and a target.
ก็เดี๋ยว เปิดกล่องก่อนละกันครับ ลงเลเวลครับ อ่า เปิดกล่อง ตอนนี้ก็เอาเป็นตัวคิตตันแล้วกันครับ เพิ่ม mana ครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เท่าที่เห็นยังไม่ได้เปิดประสานครับ ก็มีน้อง น้องเห็ดนะครับ ของเรา แต่เป็น skin หอยนะครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
Success equals labor plus correct way
มาดูครับ
plus Z.
Come,
มีหญิงแกร่ง ครับ ตอนนี้เปิดประสาน
show me what you are capable of.
ขนนกขั้นที่หนึ่งนะครับ ไปครับ ฝั่งตรงข้ามตอนนี้เปิดประสานมนุษย์ถ้ำขั้นที่หนึ่งครับ หรือออกแดงนะครับ แล้วก็มีแพนด้าหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นขั้นที่หนึ่งเหมือนกัน ตอนนี้เรามีแซนบอลนะครับ เป็น damage ไหวหรือเปล่า ตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
My friend will never leave nor die.
มาดูรอบที่หกกันดีกว่าครับ สกายเบเกอร์มาอีกหนึ่ง ตัวครับ
Come with me if
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเจอประสานอะไรนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเท่าที่เห็นเป็นประสานก็บินขั้นที่หนึ่งนะครับ แต่เขามีโนเบเกอร์นะครับสองตัว ตัวหาเงินนะครับ ตัวสุดท้ายครับริปเปอร์ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่า ตัวสุดท้ายค่อนข้างถึกครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ เกือบแพ้ครับ ชนะไปครับตอน นี้
Success equals labor plus correct way
มาดู รอบที่เจ็ดกันดีกว่าครับ
plus Z.
ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ เก็บเงินไปก่อนครับ ฝั่งตรงข้ามตอนนี้ มีของเปิดภาษาของก๊อปปิ้งขั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วเขามีตัวเฟรมวิสาครับค่อนข้างโหดอยู่นะครับ ไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่แปดดีกว่าครับอ่า Shining กับทาโบขึ้นสองดาวครับ
Nuck.
ก็ซื้อ ไปครับ
I've heard that there's a place where witchers are blind.
โอเคตอนนี้เก็บไว้ก่อนครับ มาดูครับฝั่งตรงข้าม ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอผสาน God นะครับ แล้วก็เป็น Warrior ขั้นที่หนึ่งนะครับ God กับ Warrior นะครับ ดูจากลักษณะไหวเอ่ยยิ่งแกร่งนี่แน่ตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
My friend will never leave nor die.
มาดูรอบที่เก้าดีกว่าครับ ก็ตอนนี้ก็มี Shining Dragon มาครับ ก็ลงเลเวลไปก่อนครับ ก็ ดูท่าแล้วต้องล็อกไว้ก่อนครับ แล้วก็เอา Sky Breaker ลงไปแทนครับ ก็มาดูฝั่งตรงข้ามครับ ตอนนี้เราเจอประสาน Generator ครับ เปิดประสานอื่นไม่ได้เลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับ ตอนนี้เขามีโอกาสตีแล้วแล้วติดล็อกนะครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ยดูจากลักษณะไม่น่าไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ดูรอบที่สิบกันดีกว่าครับ ก็ซื้อ Shining Dragon กับ Light Blade นะ
I wonder. Blades as sharp as a crescent moon.
ครับ เป็น Knight นะครับ แล้วก็มี Wizard นะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนตัวออกมานะครับ ดูคลิป น่าจะไหวอยู่นะครับ Light Blade ของเรายิงชิ่งไปเรื่อยครับ นี่โดน stun ครับเรียบร้อยครับ ชนะไป ครับ ก็เดี๋ยวมาดูของดีกว่าครับว่ามีอะไร
Success equals labor plus correct way
ให้บ้าง
The
ก็
plus Z.
chakra,
จะมีทาโบมา ครับตอนนี้เปิด
I mean magic, ends here.
กล่องครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ครับ แต่ดูจากลักษณะน่าจะ Magic Blocker ครับ ก็เป็นตัวแท้งก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ก็สี่ขนนกนะครับ แล้วก็มี Half Orc นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอผสานก็บินอีกแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ แต่เรายังเหลือเยอะอยู่ครับ ตัวสุดท้ายครับ ไหวไหมเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
มาดูรอบที่สิบสองดีกว่าครับ ก็มียู นิคอร์นมาอีกหนึ่งตัวแล้วกันครับ
Strangler vines and deadly nightshade.
จริงๆยูนิคอร์นถ้าเปิดประสานดูอิดก็สองตัวก็ขึ้นสองดาวได้แล้วนะครับ เดี๋ยวฝั่งตรงข้าม เจอประสาน mage ครับ เป็นประสาน mage กับมนุษย์นะครับ แต่ลักษณะไม่น่าจะไหวหรือเปล่า ไหวไหม ตัวสุดท้าย ไหวไหม นี่เรียบร้อยครับ ชนะไปครับ
<laughs>
เกือบแพ้ครับ เมื่อกี้
I'm gonna put an explosive constant here.
รอบที่สิบสามครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับตอนนี้ ก็ มาต่อสู้กันเลยดีกว่าครับ มาครับฝั่งตรงข้าม ตอนนี้เท่าที่เห็นก็น่าจะเปิดภาษาของ ตัว God นะครับขั้นที่หนึ่ง แล้วก็มีภาษา สัตว์ขั้นที่หนึ่งเหมือนกันครับ อืมไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สิบสี่ครับ ก็มี Light Blade มาครับ จะซื้อไว้ก่อนครับ
Whisper Seer said, "My fate is sealed."
ลงเลเวลไปครับตอนนี้ ตอนนี้เน้นเลเวลไปก่อนครับ ฝั่งตรงข้ามตอนนี้เราเจอผสานสัตว์นะครับ ผสานสัตว์ จะเป็นขั้นที่สองนะครับ แล้วก็มี Warrior มาตามนะครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับเหลือสองตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับไม่ไหวครับแพ้ไปครับตอนนี้ ดูรอบที่สิบห้าดีกว่าครับ อ้าวว้าปูดมาครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีครับ
Strangler vines and deadly nightshade.
นี่ครับลงมาปุ๊บเปิดภาษาดูอิด ครับทำให้ยูนิคอร์นขึ้นสองดาวครับตอนนี้
Aren't they just the cutest?
ตอนนี้เจอคลิปนะครับ รอบที่สิบห้า ก็เปลี่ยนเอายูนิคอร์นออกมาแล้วกันครับตอนนี้ ไปครับ จะลักษณะแล้วจะไหวหรือเปล่าครับตีค่อนข้างช้านะครับวาบูด ตอนนี้ ตายไปแล้วเหลือตอนนี้เหลือสามตัวสุดท้ายครับไหวหรือเปล่าเอ่ย ไหวไหม ทาโบสองดาวครับแล้วก็วาบูดก็แค่ดาวเดียวครับแต่วาบูดค่อนข้างดีครับ เมื่อ เอช พี เต็มจะเป็นการดูดเลือดมานะครับ ดูดเลือดศัตรูมาใส่ให้เรานะครับ น่าจะไหวครับดูจากลักษณะทาโบไม่ตายครับ เรียบร้อยครับชนะไปครับ
Inventing it again and again.
มาดูครับได้ของคุ้มหรือเปล่าทาโบมาอีกหนึ่งครับ
Oh!
ก็ซื้อมาครับ
The chakra, I mean magic, ends here.
ลงเลเวลไปครับ โอเค เปิดกล่องครับ อืมอ่าครับเป็นคาถาครับใส่ให้ว้าปูดครับก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอปราสาทก็บินนะครับ เป็นของเขาก็บินห้าตัวแล้วนะครับ โอ้ไหวหรือเปล่าเอ่ย จากลักษณะแล้ว ว้าปูดแล้วก็ดูดเลือดครับ เลือดไม่ยับ เรียบร้อย ครับชนะไปครับตอนนี้
Success equals labor plus correct way
อ่าหญิงแกร่งมาอีกหนึ่ง ครับก็มี
plus Z.
ตัวดู อิดมาอีกหนึ่งตัวนะครับซื้อเก็บไว้นะครับ
The call of the wild echoes in the
ก็ถ้าดูอิดสี่ตัวก็ใช้สองดาวสองตัวนะครับฝั่งตรงข้ามเจเนเตอร์อีกแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้ โอ้โหโดนครอบโดมครับไหวไหม ถ้าก็บิน ตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Will never leave nor die.
อ่าหญิงแกร่งขึ้นสองดาวครับแล้วก็มี
Come.
Nature.
My arrow always arrives on time.
วิป เปอร์มาอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นต้นไม้นะครับก็ลงเวลไปเมื่อกี้ตอนนี้จะเลเวลแปดแล้วนะครับ เจอเจเนเตอร์อีกแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าว่าไหวหรือเปล่านะครับสองตัว ไหวไหมเอ่ยนี่ โดนไปอยู่ในโดมครับ น่าจะไหวครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Success equals labor plus correct way
โอเค ยูนิคอร์นมา อีกตัวนึงแล้วครับ
plus Z.
ก็ขึ้น สองดาวไหมครับ
Strangler vines and dead. What's that behind you?
ตอนนี้ assassin มาอีกหนึ่งตัวครับ
It's me.
ก็เป็น Shadow นะครับ หรือ บี เอ ใน .A นะครับ ตีและติดที่นะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอภาษานักเวทขั้นที่สองครับไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ โอ้โหเรือชนตัวสุดท้ายครับชายนิ่งเรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ยี่สิบดีกว่าครับยูนิคอร์นมาอีกหนึ่งตัวนะครับก็ซื้อยู นิคอร์นแล้วก็ขายยูนิคอร์นสองดาวไปนะครับ
Strangler vines and deadly nightshade. Aren't they just the cutest?
เราใช้เพื่อขึ้น สามดาวนะครับไม่ได้ซื้อมาเพื่อเอาลงนะครับ โอเคครับเจอคลิปชุดนี้จะให้ไอเทมอะไรกับเราบ้างนะครับ โอเคมาหนึ่งชิ้นครับ อืมก็ใส่ให้กับวาบูดแล้วกันครับ
Inventing again and again. Oh!
เล่งมานาครับหลังวินเลนเจอร์ครับ แล้วก็ใช้ นิ่งอาเชอร์
Wait up! I gotta catch my breath.
แต่ยังไม่ต้องการครับก็ลงเวลไปครับ ตอนนี้เปิดกล่องดีกว่าครับ ก็เป็นกันนกกันเวทก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราเปิดผสานขนนกขั้นที่สองแล้วนะครับ ไปครับฝั่งตรงข้าม เจอผสานบีทนะครับ หรือสัตว์นะครับ ไหวหรือเปล่า แล้วเขามีหญิงแกร่งครับ โอ้ว่าบูดตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ยี่สิบสองกันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ลงเรื่อยไปอย่างเดียวครับตอนนี้ เอา มาอีกหนึ่งครับ แต่น่าจะยังไม่ซื้อนะครับ ซื้อมาไม่มีประโยชน์ครับ ซื้อมาเสียตังค์เปล่าๆสี่บาท ซื้อมาขายก็ขาดทุนครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสานของ ก๊อบบินแล้วก็เจอของเครื่องจักรนะครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ เจอน้องแมวไม่ไหวครับ ลงเลเวลครับตอนนี้ ก็เอาวิเลนเจอร์ลงไปครับว้าปูครับ ตอนนี้เปิดผสานเก้า
You can't get caught if you leave no witnesses.
ขนนกนะครับ อ่า
Nature
วัปเปอร์มาอีกแล้วครับ
knows.
วิเลนเจอร์ขึ้นสองดาวครับชายนิ่งมาอีกหนึ่งครับ
I'll take you under my wing.
แต่ไม่ซื้อครับ
Strangler vines and deadly night.
อืม
What's that?
เอาวับบูดสองดาวครับ
Open your third eye
ตอนนี้
and see.
รีหาครับวับบูดมาอีก
Brother Nature, here to fight!
หนึ่งครับ พ่อหมีไม่ซื้อครับ ก็ล็อกไปก่อนแล้วกันครับ เงินเหลือยี่สิบบาท ดูกันดีกว่าฝั่งตรงข้ามประสานนักเวทแล้วไงครับ ลองดูว่าไหวไหมเอ่ย แต่เราอาจจะไม่ไหวครับก็โดนชาร์จ อ้าว ตัวที่ชาร์จตายไปแล้วครับ ท้ายครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
มา ดูรอบที่ยี่สิบสี่ดีกว่าครับ ก็ตอนนี้ Shining Dragon นะ ครับ
Look out, world.
ยังไม่ขึ้นสองดาวครับ หญิงแกร่งก็โอเคไลท์เบดขึ้นสองดาวครับ
Whisper Seer said my fate is sealed
ตอนนี้ ก็ขยับนิดนึงครับ
with snake venom.
เมื่อกี้ไม่ ได้ปรับตำแหน่งนะครับ ตอนนี้แท้งก็เป็นว้าบูดนะครับ เป็นได้ทั้งแท้งแล้วก็ damage ในตัวนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ ตอนนี้ภาษาบีครับ ตัวสุดท้ายพอหมีครับ ไม่ใช่ครับ มีเลดฟ็อกตัวสุดท้ายฆ่าไปสิบแล้วเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Inventing again and again.
มาดูรอบที่ยี่สิบห้าดีกว่าครับ
Oh!
เป็นรอบที่คลิปนะครับ ก็ดูแล้วเปิดไม่เจออะไรนะครับ ไปครับ หรือเปล่า ตอนนี้ ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ได้ค้อนสายฟ้ามาครับ
Inventing again and again.
ไอเทมมา
Oh!
อ้าว มีชาโดว์มาอีก
You can't get caught if you leave no witnesses.
หนึ่งตัวครับ เปิดกล่องครับ อืม น่าสนใจเกาะ อ่า เจาะเกาะนะครับ ใส่ให้กับ ชาโดว์นะครับ หรือ พี เอ ของเรานะครับ Assassin นะครับ ตอนนี้ของวาบูดก็จะมีของป้องกันนะครับ แล้วก็ของโจมตีเวทนะครับ ฝั่งตรงข้ามเจอประสานกีเตอร์ครับ ตอนนี้เขามีตัวครอบโดมสองตัวครับ แต่เรามีตัวยิงข้างนอกครับ ไหวไหมเอ่ยสองตัวน่าจะสู้เราไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Inventing again and again.
ตอนนี้มีทีม แพ้ไปแล้วสองทีมนะครับ
Oh!
โอเคครับ เดี๋ยวใส่ไอเทมก่อนแล้วกันครับ ใส่ให้ Assassin นะครับ จัดตำแหน่งนิดนึงครับ ตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามผสานมิตรอีกแล้วครับ ตอนนี้เหลืออยู่หกทีมสุดท้ายครับ จากลักษณะ น่าจะสู้เราไม่ค่อยไหวหรือเปล่า หรือเราจะแพ้ครับตัวสุดท้าย Assassin ไหวไหม ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ ยี่สิบแปดนี่ครับ พอหมีมาไม่สนใจครับ เดี๋ยวซื้อ โอ้ ซื้อไทยมาก่อนครับ Shining Dragon ขึ้นสองดาวครับ
I wonder what the enemy tastes like.
ไปครับโลหาตัวเมดูซ่าก็ยังไม่ซื้อครับ ตอนนี้น่าสนใจเปิดผสานของ ตัว Archer หรือ Hunter นะครับ ได้อีก ได้อีกเลเวลนะครับ โอ้ตอนนี้เจอสามดาวหนักๆเลย เจอผสานของก็บินนะครับ แล้วก็มีชมดครับ น้องแมวครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับ
My friend
นึกว่าแพ้ นะครับตอนนี้
will never leave nor die.
เกือบไปครับ อ่า Warpwood ขึ้นสามดาวครับผม ตอนนี้จัดตำแหน่งนิดนึงครับ อ่า เจอ Gladiator อีกแล้ว ตอนนี้มีทีมแพ้ไปอีกหนึ่งครับ ก็เหลือห้าทีมสุดท้ายครับ ตอนนี้ไหวหรือเปล่า Warpwood สามดาวก็ถือว่าทั้งถึกทั้งก็ดูดเลือดแรงขึ้นครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Success equals labor plus correct way
โอเค ตอน นี้
plus Z.
เจอกับคลิปรอบที่สามสิบครับ ไม่มีอะไรให้ซื้อมากเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวลงเลเวลไปให้เลเวลสิบนะครับ ตอนนี้ Hunter เรามีสองตัวแล้วครับ โอเคครับ เรียบร้อย ชนะไปครับตอนนี้
I'm gonna put an explosive constant here.
ไปครับ Shining Archer นะครับ ก็เปิดกล่องครับ ตอนนี้น่าสนใจก็เป็น ขวานตีกระจายครับ ก็ใส่ให้ Phantom ของเรานะครับ ไปครับ ตอนนี้ Light Blade ครับ รวมของดีกว่าครับ ตอนนี้ ตอนนี้น่าจะเพิ่ม damage ให้กับ ตัวของ Assassin เรานะครับ ก็เดี๋ยวรวมของก่อนแล้วกันครับ อันไหนไม่น่าใช้ก็เปิดครับ อือหือ ไม่มีอะไรให้กับ Phantom ครับ ก็เป็น Necromancer แล้วกันครับ ใส่ให้กับ Warpwood แล้วกันครับ มีหลายใจครับ โอเคครับ ก็เกิดมาก็ โดนครับ เรียกตัว Skeleton มาครับ มาช่วย ไหวหรือเปล่าจะลักษณะ ไหนค่อนข้างถึกครับไหนกี่แพะตัวสุดท้ายไหวไหมเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
My friend will never leave nor die.
มาดูรอบที่สามสิบสองดีกว่าครับ ก็ น่าจะลงเลเวลไปนะครับอ๋อลงให้ ครบเลเวลสิบเลยแล้วกันครับ ตอนนี้ ไม่พอครับขาดอีกหนึ่งก็เดี๋ยวรอตาหน้าแล้วกันครับ จะกดอัพก็เสียเวลาครับ ไม่คุ้มครับ ตอนนี้ Assassin ล้วงหลังครับ ตัว Warpwood ก็ยืนแทงครับ โดนเรือชนครับ ก็แทงรัวๆครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
My friend will never leave nor die.
ก็มีทีมแพ้อีกหนึ่งนะ ครับ ไปครับ ลงไทยตอนนี้ เพื่อการ stun ที่ดีครับ นี่เจออีกแล้วครับ ลืมบอกไปนะครับที่มีตัวละครฝั่งตรงข้ามที่เป็นก๊อปปี้นะครับเกิดจากเอฟเฟกต์ของ เปิดประสานขนนกขั้นที่สามนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับมี แพ้ไปอีกหนึ่งครับ
Will never leave, nor die.
ไม่เป็นไร ครับ
Traceless as wind,
ตอนนี้เหลือสาม ทีมสุดท้ายครับ
fast as gale.
ไอเทมก็น่าจะใส่ให้กับ ตัว นกฮูกนะครับแล้วก็ใช้นิ่งนะครับก็บิงไปอยู่ข้างหลังนะครับเตรียมยิง stun อย่างเดียวครับกับเสกลูกก่อน นี่ครับไอยก stun หมูครับ นะครับไหวหรือเปล่า ถ้า ถ้าเราโดนตีมิดเมื่อไหร่ก็จะเสกตัว ของฝั่งตรงข้ามมาสู้เสมอครับเรียบร้อยครับชนะไปครับ ตอนนี้
Success equals labor plus correct way
มีแพ้อีกหนึ่งครับ เหลือทีม สุดท้ายแล้วครับตอนนี้
plus Z.
รอบที่สามสิบห้าครับ โอเคครับเจอคลิปเดี๋ยวดูครับว่าจะได้ไอเทมอะไรกันครับ แต่ลักษณะฝั่งตรงข้ามน่าจะสู้เราไม่ไหวแล้วนะครับ ครับอ่าได้เสื้อเกราะมาอีกหนึ่งตัวครับ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
แล้วก็กล่องม่วงอันนึงครับ อ่าแพส assassin ครับ
Nothing is true.
High five!
ขึ้นสองดาวครับ เปิดเกาะ
High hoof!
ตอนนี้ก็เป็นมังกี้แล้วกันครับก็ใส่ให้กับ Phantom ครับ ก็ตัววาบูก็เป็นเน้นแทงครับตอนนี้ ก็เอาอะไรทิ้งดีเอ่ย อ่าก็เอา Magic Blocker ทิ้งนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อเกราะให้กับวาบูแทนนะครับ ฝั่งตรงข้ามเปิดผสาน ของ Warlock นะครับ แต่ลักษณะน่าจะสู้เราไม่ไหวครับ โดน stun ครับ เจอ Phantom ตีขี้กระจายด้วยครับ สุดท้าย โดน Shining เรียบร้อยครับชนะไปครับตอน นี้
Equals labor plus correct way
ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ช่วยกดไล ค์กดแชร์กด
plus Z.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ